สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า มาทำไม มาทำไม เพื่อนๆ มาทำไม <laughs> นี่ <laughs> เห็น โอ้ย ลืมแขวนไว้ โอ้ย ทำไม ทำไม แขวนไว้นี่ <laughs> นี่ สองรอบแล้ว รอบก่อนไปโลตัส รอบก่อนไปโลตัส จินตราก็บอก เอ้ย องุ่นอร่อย อะไรนะ ไซมัสคัส หรือว่าอะไรนะ องุ่นอร่อย จินตราเขาว่าอย่างเงี้ย ยายก็เลยลังเล ซื้อหรือไม่ซื้อ เพราะว่ามันอิ่ม อิ่มองุ่นของเรามากแล้วเนาะ อิ่มมาจากเมืองนอกแล้วตอนนั้น ก็เลยไม่ซื้อดีกว่า ไปคราวนี้อีก เขาบอก อ๋อ นี่องุ่นอร่อย เออ เขาก็ซื้ออีก ยายก็เลย อ่ะ มา ลองซื้อมาชิมดูมั่ง เออ เดี๋ยวจะพา FC ชิมเด้อเนี่ย อันนี้มะนาวนะคะ ไม่ใช่องุ่น อันนี้คือองุ่นนะคะ เออ <laughs> เหมือนวันก่อนเก็บน้อยหน่า <coughs> มา เดี๋ยวจะชิมดูมันอร่อยจริงหรือเปล่า ชิมยังไงเนาะนี่ ล้างแล้วเด้อ ไม่ใช่องุ่นของยาย ไม่ได้ล้าง เนื้อทั้งนั้นไม่มีเมล็ดเลย บอกไม่ถูกเพื่อนๆ มันไม่ถึงกับเลิศหรูอะไรนะเพื่อนๆ ยายว่านะ หรือว่ามันมีอร่อยกว่านี้ กล่องนี้ 120 49 บาท หรือ 29 บาท ไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่ามันแค่ได้แค่เนื้อเฉยๆ น่ะ ได้แค่เนื้อเฉยๆ รสชาติน่ะ องุ่นยายอร่อยกว่าเยอะเลย ยายให้แฟนยายกินแล้ว แฟนยายก็บอกว่า ได้แค่เนื้อ รสชาตินะของยายอร่อยกว่าเยอะเลย ของยายมันมีความหอม มีรสชาติแบบเข้มข้นนะ แบบหวานอมเปรี้ยว อันนี้มันหวานอยู่นะ แต่มันหวานจืดๆ น่ะ แต่มันได้แค่เนื้อเฉยๆเพื่อนๆ มันองุ่นของยาย น้ำเยอะ เนื้อไม่ค่อยเยอะ เพราะมันเป็นลูกเล็กเนาะ น่าเสียดายเอาไปวันนั้นไม่รอดเนาะ ถ้ารอดเนาะ เผื่ออยู่เมืองนอกรสชาติมันจะดีกว่าอะไรเงี้ย <laughs> องุ่นไซมัสคัส ได้ลองกินแล้ว แต่จะให้ยายซื้ออีก ไม่ซื้อเนาะ พอกินอิ่มแล้วองุ่น <coughs> อันนี้แค่เอามาลองชิมเฉยๆ มันเหมือนอะไรวะ ไปทางลูกแพร ไปทางอะไรทางโน้นเนาะ เนื้อมันเยอะเฉยๆ เพื่อนๆ รสชาติมันไม่ค่อยองุ่นเท่าไหร่อ่ะ มันไม่ค่อยองุ่นเท่าไหร่เนาะ แค่นี้แหละเพื่อนๆ พามาชิมเฉยๆ อันนี้เอาไปให้เจ้าแฟนยายแกกินกล้วยกินอะไรไปนู่น <laughs> องุ่นกินเบื่อแล้ว แต่สำหรับคนไทย เหมือนจินตนานั่นแหละ เขาบอกอร่อย เหมือนกับว่า เขายังไม่เคยได้กินของยายเนาะ <laughs> ปีที่แล้วยายเอามาองุ่น หรือมันเป็นบางพวงนะเพื่อนๆ เหมือนของยายองุ่นอะ โดนแดดมันก็จะหวานหน่อยอะไรเงี้ย หรือว่าอันนี้มันมา อันนี้สีเหลืองๆ ลองดูอันนี้ก่อน สีเหลืองๆ เหมือนกันเลย หวานจืดๆ เนาะ มัน อ่ะ แค่นี้แหละ มะนาวจริงเด้อ อยู่เมืองนอกแอปเปิล <laughs> อยู่เมืองนี้มะนาว <coughs> แต่สำหรับคนไทยอร่อยอยู่ คุณแอบดูปะ จมกระหน่อยเอืออันท้า ถ่ายรูปให้หน่อย มันดีตรงไหม หวังว่ากลับไปเมืองนอกนิ้วแม่มดยายจะรอดนะ รอแล่รอแล่อยู่ องุ่นนิ้วแม่มดอ่ะ ที่ FC ส่งให้อยู่ที่คุณโมโมน่ะเออชุดนี้ก็ส่งพริกมาให้ยายสองรอบสามรอบแล้ว คนที่ส่งต้นมะตูมแขกให้ยายน่ะ ส่งของมาให้ยายนะ ยังไม่ถึงเดือนเลยสามครั้งเลยเด้อเพื่อนๆ FC น่ารักมากเลย อิ่มเลยวันนี้ลูกมันใหญ่เนาะอิ่มเลย ไปชวนลูกชายยายตัดต้นอันนี้ว่างมาไหมลูกเมื่อคืนได้กรีดยางมาไหมเดี๋ยวจะตัดต้นอันนี้ทิ้ง ไปยุงกัดพี่หมื่นมาแล้วแน่ๆพี่หมื่นมาแล้ว ได้ยินเสียงเปิด ดูดิเพื่อนๆพวงสวยเนาะเอ้ยแทนแทนถ่ายรูปโปรไฟล์ให้ยายหน่อยแชะ <laughs> ฮัลโหล <laughs> พี่หมื่นมามาเฮีย มาเฮียตดพี่หมื่นว่าทำอะไรอยู่ตรงนั้น